สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมสู้ผู้สุขคนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวนะครับเนาะในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้การติดตามสัญญาครับมานำเสนอแนวทางสำหรับเลขสูตรเนาะครับเนาะเลขสูตรสองตัวมาตัวครับ สองตัวมาตัวล่างเนาะครับเนาะสองตัวมาตัวล่างครับนี่สองสูตรสูตร สูตรเมื่อกี้ สูตรนี่สามกับเก้าครับสูตรนี้ตายครับ สูตรนี้ตายนะครับเนาะสามกับเก้าสูตรนี้ตาย มาลองคำนวณเบิ่งครับได้หกกับสองเอาไว้ก่อนนะครับเนาะไว้พิจารณาทีหลังครับแต่ว่า สูตรนี้ครับที่ว่าขั้นตายครับพี่น้องครับ สูตรนี้ยังเดินต่อนะครับเนาะสูตรนี้ยังไม่ตายนะครับเด้อสำหรับสองตัวมาตัวครับในปีหกห้าครับ ปีหกห้ายังเดินดีครับเดินดีมาก ทุกงวดนะครับเนาะเดินดีมาทุกงวดครับ วันนี้เขาสิมาคำนวณเบิ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะเสียนำเสนอท่านผู้ชมครับครับก่อนสิไปเบิ่งเนาะครับเนาะก่อนจะไปดูแนวทางครับเบิ่งคำเตือนจากทางช่องนำกันก่อนเลยครับ คำเตือนทางช่องเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ ในสูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีนะครับเนาะพี่น้องครับเดินดีฮะ เดินดีมากครับก็ใช้งาน วันนี้งวดที่สามครับแต่ว่าสถิติก็เดินดีมากครับ เดินดีมาก ตั้งแต่ต้นปีครับ สองสาม สองสาม ออกเก้าสองศูนย์หนึ่งออกสามศูนย์เจ็ดแปดออก เจ็ดกับแปดออกห้าเจ็ดครับหกกับเจ็ดออกศูนย์เจ็ดครับเข้าที่เจ็ดสองกับสามเข้าไปที่ศูนย์สามเก้ากับศูนย์เข้าไปที่หนึ่งศูนย์ครับเข้าศูนย์แปดกับเก้าเข้าห้าแปดครับเก้ากับศูนย์ เข้า ศูนย์เก้าครับ สี่ตีครับงวดที่แล้วสีตีเก้ากับศูนย์ครับสีตีมาแต่ศูนย์อีหลีพี่น้องครับ มาแต่ศูนย์จริงๆนะครับเนาะ เบิ่งสีตีเก้าน้ำพี่น้องครับห้ากับหกนะครับ อันนี้เข่าหกครับหนึ่งกับสองเข่าสองครับสองกับสามเข้าสองครับห้ากับหกเข่าหกสี่กับห้า สี่กับห้า สี่กับห้าเข้าห้าครับ หนึ่งสิงหาศูนย์กับหนึ่งเข่าหนึ่งครับ สิบหกสิงหาสามกับสี่เข่าสี่พี่น้องครับ แล้วก็หนึ่งกันยาหกห้าแปดกับเก้าเข่าแปดพี่น้อง สิบหกกันยาหกกับเจ็ดเข้าเจ็ดครับงวดที่แล้วครับเก้ากับศูนย์ เข้าไปที่ศูนย์นี่ครับเก้าศูนย์นะครับเบื้องสีตีย้อนหลัง เก้าศูนย์อันนี้เข้าศูนย์ครับเข้าทั้งศูนย์ทั้งเก้าครับแต่ว่าก็เข้าศูนย์เก้าวันนี้เก้ากับศูนย์ครับเข้าศูนย์ครับ เริ่มสังเกตนะครับเนาะงวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับเนาะพี่น้องครับจะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับแนวทาง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้าสำหรับสูตรสองตัวมาตัวล่างนะครับเนาะ ครับสำหรับวันที่สิบหกนี่ครับ ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ อันนี้วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชม ออกมาแล้วครับทวนหลายครั้งแล้วพี่น้องครับทวนหลายครั้งแล้วครับทวนหลายครั้ง นี่ครับจะได้สี่บวกหก สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็น สามสิบ สามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสอง เป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสองเป็น สี่สิบครับเอาแต่หลักหน่วยนะครับเนาะเดินหน้าหนึ่งตัวได้ศูนย์กับหนึ่งครับสี่กับหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็น สอง สอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ครับ สรุปแนวทางเลขสองตัวมาตัวล่างเฮาครับพี่น้องครับ สองตัวมาตัวล่าง ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์ กับหนึ่งครับ อันนี้คำนวณไว้แล้วพี่น้องครับ เลขติดครับเลขติดงวดที่ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกงวดที่ยี่สิบหกได้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับเด้อ ต้องมีต้องมาครับส่วนสองตัวมาตัวคือศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับเนาะ ให้เบิ้งย้อนหลังสถิติครับพี่น้องครับย้อนหลังสถิติครับศูนย์หนึ่งมีไหมศูนย์กับหนึ่งมาที่ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะสถิติศูนย์กับหนึ่งมาที่ศูนย์ อันนี้มาอีกศูนย์กับหนึ่งมาที่หนึ่งสรุปว่า สถิติของเลขศูนย์กับหนึ่งนี่มาได้ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งครับเพราะว่าสถิติในปีนี้มาแค่สองงวดครับ มาสองงวดนะครับเนาะ มางวดวันที่หนึ่งกุมภาและงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมครับ นี่ครับฝากไว้ท่านผู้ชมครับไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับแนวทาง ส่วนคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปจะนำเสนอแนวทางเลขกระโดดดีบ่พี่น้องครับ เลขกระโดดครับ เลขกระโดด อันนี้เล่นเลี่ยงกันยังขั้นผิดนะครับเด้อสิบแปดงวดครับสิบแปดงวดนี่งวดที่แล้วที่ว่าได้ งวดที่แล้วได้ห้าหกเจ็ดนี่ครับเขาที่หาครับ งวดนี้ สูตรกระโดดเท่า สูตรกระโดดของเรากับเขาเด้อพี่น้องครับ นี่ครับสูตรกระโดดเข้าครับ สูตรกระโดดเข้า มาหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าบ่ค่อยพลาดพี่น้องครับแต่มาหนึ่งสามห้านี่บ่ค่อยพลาดเลย หนึ่งสามห้า เนี่ยหนึ่งสามห้ามาห้ากับสามเลยครับอันนี้หนึ่งสามห้ามาเจ็ดห้าหนึ่งสามห้ามาหาศูนย์พี่น้องครับเนี่ย สถิติหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้า ก็ถือว่า ถือว่าน่า น่าจับตาอีกเป็นสูตรหนึ่งนะครับเนาะสำหรับสูตรกระโดดเข้าครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอทำชมเบิ่งนะครับเด้อสำหรับสูตรกระโดดนี้เนาะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้นำเสนอคลิปนี้นำเสนอ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับเด้อ สำหรับแนวทางครับ แนวทางสองตัวนะครับเนาะแนวทางสองตัว แอดก็ได้ว่างไว้ให้กับ ทีมงานในไลน์กลุ่มแล้วนะครับเด้อสองตัวร่างครับว่างให้ในไลน์กลุ่ม ตั้งแต่เมื่อวานนะครับให้เขาพิจารณาทั้งชุดเต็มและชุดเด่น และชุดรองครบสุดมาแล้วครับ ให้ท่านได้พิจารณา ชื่นชอบตัวใดหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะสำหรับแนวทางทาง YouTube เขาก็เฮ็ดไปตาม ขั้นตอนครับไปตามสูตรตามขั้นตอนแต่ว่าในกลุ่มก็ ลงให้ เอฟ ซี ในกลุ่มแล้วนะครับเนาะลงให้เข้าเจ้าก่อนครับคำนวณเสร็จแล้วก็ลงให้เข้าเจ้าครับให้เจ้าถึกตาตัวใด เด่นตัวใดเด่นตัวใดก็เข้าเจ้าก็หยิบจับลอตเตอรี่จังซี่นะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยาก อยากเข้าไปรับชมรับฟังครับอยากเข้าไปรับชมรับฟัง เลข ชุดล่างชุดล่างและชุดบนนะครับเนาะชุดบนชุดบนกับวาสิลงอีกสักมือหนึ่งครับให้ในกลุ่มครับส่วนชุดล่างลงแล้วครับผู้ใดอยากเข้าไปกะ เข้าไปในครอบครัวทีมงาน กลุ่ม วี ไอ พี นะครับเนาะทีมงานของแอดหนึ่งวังเย้าแปดแปดกับเข้าไปเลยครับแล้ว add ไลน์ไปครับทักทายมาครับแท็กทายมา add ไลน์มาศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เจ็ดครับ เพราะว่าได้เข้ากลุ่ม สมัครเข้ากลุ่มครับค่าคู่ร้อยเก้าครั้งเดียวครับอยู่ร่วมกันได้ตลอดนะครับเด้อสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี เหนียวยาวแปดแปดผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาครับไปรับชมรับฟังตัวเลขไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้ครับเด้อส่วนแนวทาง YouTube ก็ลงให้เก่าครับแต่ว่าลงไปตามขั้นตอนครับลงไปตามขั้นตอนลงไปตามสูตรทีละสูตรทีละสูตรก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ แต่ได้ในไล่นี่เพิ่นก็ต้องลงให้เข้าเจ้าก่อนครับเพราะว่าทีมงานในไล่เข้าเจ้าครับ รอชมรอตัวเลขนะครับเนาะส่วนเลขภาคอีสานครับเลขภาคอีสานว่าสิมานำเสนอ ในช่องนั้นครับพี่น้องครับในช่อง เหน่งวังยาวแปดแปดครับเลขช่องอีสานครับจะทยอยลงช่องนั้นครับ เลขดังภาคอีสานส่วนช่องเหน่งวังยาวนี่จะลงแต่แนวทางแต่ของแอดครับ ลงแต่แนวทางของแอดอย่างเดียวเลยครับเด้อ ส่วนผู้ใดอยากลงเบิ่งแนวทางเลขภาคอีสานก็ ไปติดตามรับชมฟังได้ครับอยู่ในช่องเหน่งวังยาวแปดแปดแปดครับ เหน่งวังยาวแปดแปดแปดนะครับเด้อส่วน ใครที่เข้าไลน์บ่ได้เนาะครับเนาะเข้าไลน์ไม่ได้ครับ add ไลน์ว่าเป็นเดี๋ยวสิว่างลิงก์ในกล่องข้อความนะครับเด้อกล่องข้อความให้ท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านใดบ่มีเวลาครับไม่มีเวลาเบิ่ง YouTube หรือว่า YouTube บ่เด้งบางที YouTube บ่เด้งแจ้งเตือนครับแม่นอยู่ครับบางครั้ง YouTube ไม่แจ้งเตือนอยู่วางลิงก์ไลน์ให้ก็ได้ครับถ้า add ไลน์ เบอร์นี้บ่ติดก็เดี๋ยวส่งลิงก์ไลน์ไปให้ครับถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี พี ก็ทักไลน์ไปว่าอยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับเด้ออยากไปอยู่ ครอบครัวเดียวกันกับเหนียวยาวแปดแปดครับ ในวันนี้กระเด็นไปที่ไหนนี่ครับเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งแหละครับแอดกระเด็นไว้ให้ท่านผู้ชมไว้แล้วครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับเนาะวัดใจครับสูตรนี้เลยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับสูตรล่างนะครับ ครับในคลิปนี้ขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเด้อขอบคุณทุกคนคนครับเขามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับในทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อเดินทางมาในกะแคล้วคลาดปลอดภัยครับมีเงินแสนเงินล้านใส่สุภูคนครับ ให้ถึงเลขด้วยเบอร์น้ำกันครับวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเด้อให้หมดหนี้หมดสินนะครับเด้องวดถึงฮอดทุกผู้ทุกคนครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ครับขอสวัสดีครับ